ผมขออนุญาตนะครับ ขอมุมสวยๆ เพื่อคนเดียว
CPU นิ่งร้อย
ขออนุญาตนะครับ <laughs> เอาหัวหาย
คือมันอยู่ข้างนอก
โอ้โหด่านนี่เล่นยังไงวะเนี่ยบิงข้างบนลงข้างล่างเลยนะเนี่ย หน่อยเลยนะเนี่ยเจอแล้วคนแรกอยู่เครื่องนี้แหละ มั่วมั่ว
ดวงมันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่วเลยมั่วสุดๆ มีใครอยู่หรือเปล่า
เขากดโซโล่เหรอ
เอ๊ะเจอรอยเท้าเอ้ยอะ
เขากดโซโล่เหรอ
น่าจะใช่หรือเปล่า
กดโซโล่พี่ก็เอาคนเดียวเลยเออ คือมุ่ง
แต่
เรา
แต่คนนี้เลยอ่ะเฝ้าตกเฟดตุยอ่ะ
ไม่ได้เราต้องเล่น ทีละคน ตอนนี้หาคนให้เจอก่อน
ก็ไปอะไรมากเนาะ แล้วหมูหยองทำอะไรเสร็จหรือยังมาเล่นเกมเราเร็ว
ยัง
เหงา
ซักผ้าไม่เสร็จนะคะเหลือออกแล้วเหลือออกแล้ว
ผ้าประมาณ200,000กว่าจะเสร็จ
2 วัน2 สัปดาห์
เป็นไง
ผ้า
น้องหมูเป็นไงช็อตเนี้ย
ซักผ้าจะเป็นอาทิตย์ละอีดอกยังไม่ได้เก็บเลย
นั่นไง
น้องหมูได้ดูป่ะช็อตเมื่อกี้
โอ้ ยังไม่ไหวอ่ะ น้องหมูบังนะคะเนี่ย
วิ่งลงไปดึงคอเลยแค่นั้นแหละ
ไม่รู้ได้ไง
ชิวเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ทำไม Nurse คมจังอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเกินไปเปล่า
นี่ไงอีตัวต้นเรื่องเดี๋ยวกูไปเรียกพี่เชอร์มาก่อนพี่เชอร์มันมาแล้ว
อะ อะไร อะไรอะไรอะไร
คนชวนเล่นเกมนะครับคน
ไม่รู้ไม่รู้ คมจัด
อ้าวไม่อยู่แล้ว
คมเวอร์
บิงดึงคอแค่นั้น เอ้าบิงขึ้นไม่ได้นี่หว่าตรงเนี้ย
ต้องลึกๆหน่อย
ไป
ไม่รอดแน่
ต้องถอยมานิดนึง
เสียงอะไรวะ
ขอทำเค้กก่อน คือเครื่อง 6G คือไม้ ด้วย
มันมีเควสอะไรด้วยเหรอ
ไม้หรือเครื่องผมล่ะ
จะเอไปทางไหนวะเอาไปแห่ก่อน
รูดเต็มหลัง
เควสของพวกกระเทย
เควสของกระเทย
วันละพี่โกด
ติดไม่พักเลย
หาความเชื่อมโยงว่าเคสเกี่ยวกับกระเทยยังไง
ตาเอ
แรงเกิน
เฮ้ยเสียงใครวะโอ้ยเจอ
ออกไปแล้ว
ดักหน้า โอ้ยตายยากตายยากโดนหลอกตีไม่โดนก็โดนตายยากไปก่อน ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปทำงานก่อน
เอ้า
ทำงาน ปิด
เลยไปไหนก็ไป
อบ อ้าวทำไมทำอย่างเงี้ยไล่กันไหมไล่กันอย่างเงี้ยล่ะ
เฮ้ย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 
หมูหยองดูดิ
ดูอะไรคะ
วัด
ดูไว้ทำไมวินนี่หมูหยองไล่กันได้ลงคอ
คือพี่มินนี่ไล่ ค่ะ
ทำแบบนี้สิ ดูสิคุณก๊อฟ
นะ
เศร้าอ่ะ
<laughs> ไม่เศร้าไม่เศร้า
วันนี้ไม่คุยเรื่อง วันนั้นตกที่พี่คุยกับแฟน
อันไหน
เขาไปวาร์ปลงมิติแล้วอ่ะ
อะไรวะ
คุยเรื่องลี่คู่คุณจะบ้า
อ๋อ
อะไรวะเหี้ย
มันก็ต้องมีบ้าง
อะไรขึ้นบนโลกใบนี้
วันนี้แฟนไม่อยู่
เอาแล้ววาร์ปมาเจอพอดีไง
วันนี้แฟน เอาแล้ว
ว้า
ใครถามไม่มีนะคะ
มันก็ต้องมีบ้าง
ตรงนี้ก็ไม่ต้องสาระแนเล่าให้ฟังก็ได้ไม่ได้ต้องการอะไรจะรู้
<laughs>
ก็อยากจะเสลออะ หมายถึง
เออตรงนี้ไม่ต้องเสลอค่ะ
ก็อยากจะเสลออ่ะ
เออตีกันเลย
เนาะ ตบไหมผู้หญิงตบไหมคะเนาะ
แน่แหละไม่ต้องกลัว
สองครั้งละ
ตบแน่ๆแหละ
มาสิ นี่ กล้าหรือเปล่า
เน็ตมันไม่มีเนี่ยเน็ตมันจะหลุดอยู่เนี่ยอย่าชวนเน็ต
อุ้ยติดกล่องได้ไงอ่ะหน่อยนะเนี่ยอุตส่าห์
แล้ว
เรา
เผื่อมาละ
เจอกันครับ
ก็ ตีกันได้
ปิด
คือพี่วานบอกว่าเดี๋ยวกลับมาก็คือพรุ่งนี้เช้าอีกวัน
นู่นตี 2อ่ะเออตี 2จะกลับมาอีก
เออ งง
เฮ้ย กระตุกเกิน
เออ
ไม่แล้วเน็ตแบบเน็ตจะตุยแล้วช่วยด้วย
เน็ตเนี่ยเหรอ
พี่ก็เป็นอยู่นี่ตอนเนี้ย
เน็ตทุกคนกระตุกมาตรงไหน ฮะดูได้ไงอ่ะ
ฮะ ฮะ
นึกว่าตีติดหินแล้วนะ
อะไร
มีคนตอนหลังมันใหญ่ ไม่ออกว่ะ
งอม
ยิงไม่ออก
อันนี้ต้องเก็บผ้านะ
อะเอ ฮะเก็บตัวเองได้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ ในตู้หรือเปล่า
อ๋อต้องเนียนแถวๆนี้ เอ๊ะเสียเวลานะเนี่ยเอ้ยเจอละวิ่งออกไปนู่นแล้ว นี่ไงเจอละมีไตโอ้คนนี้มีแทงหลังนั่นน่ะ แล้วผมไม่รู้ไหมคุณมีแทงหลังผมไปที่เครื่องก่อน
ทำ quest ก่อน
ดักหน้า
เออ
เอาคนนี้ก่อนแค่นั้นแหละ
เออพี่บินนี่ พี่บินนี่สู่ขิต พูดได้ว่าพี่บินนี่สู่
คนนี้ตายแล้ว
แดนสู่ขิต พร้อมค่ะ พร้อมจะลุก
อ้าวคานมาไม้อย่างนี้มันก็มีพิรุธอะดีคานมาไม้อย่างเงี้ย แล้วเห็นไงประเด็นอะ
ถ้าถาม
ไม่เนียนเพื่อนมันไม่เนียนมันไม่เนียน
พี่บินต้องทำ
นี่นะ
ในเรื่องบ้าง
ล้มเลยแค่นั้น
อย่าลืมทำ quest นะคะกี่รอบแล้วเนี่ย
จริง อ้าวคนนี้ลุกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเพื่อนเอาดีๆ
คือเมื่อกี้มันมีช็อตหนึ่งอะที่ พอมัน delay ใช่ปะ อีเอด้าหว่องมันยืนติดหินแล้วมันเดินผ่านมันไปกูอยากถามพี่ต้องมองไม่เห็นเหรอ
ฮะ อะไร ฮะ
อืม
เอด้าก็โดนแขวนไปแล้วนี่
อืม ไม่มันคือของหนูมัน delay ไงพี่มันอาจจะ delay เยอะอยู่อะแล้วคือหนูไม่เห็นเออตอนที่แบบมันยืนหลบมุมหินแล้วพี่เดินผ่านมันไปอะมันเป็นตัวเลยพี่ไม่เห็นเหรอ
พี่รอให้เขาเนียนก่อนไง
เอากลับมองไม่เห็นเลย
ปึ๊บ ไม่มีตายยากไม่มีตายยากก็โดนไปก่อน
พี่ต้องยังอยู่ไหมหนูอยากจะถามพี่ต้องว่าพี่ต้องจะไปซื้อเลือดไฟฟ้าที่ไหนฝากซื้อด้วย อันนึงจะเอาไปถวายหลวงพ่อ
ครับ
ไม่ถึง
ได้ไฟฟ้า
อืม เอาไปตัดต้นงิ้วไงอีดอกตอนตกนรกน่ะ
<laughs> เมื่อวานเหรอ
อืม
เอ้ยมีแทงหลังอยู่
เออ
ผมว่าวันนี้พี่ก๊อฟทำ quest อีกแล้วเนี่ย
มันมีภาค นะ เดี๋ยวจะส่ง
ตายยากพี่รู้ว่าน้องมีตายยาก
ถ้ารออีกเหรอ แต่เมื่อคืนนะพี่
ไอ้หมอนี่
โอ้โห
อ้าว
ไม่เยอะไม่ตอบไม่เยอะ
คนนี้คนนี้คนนี้หลุมเกิดไหนดีนะ
เกิดบ้านเล็ก
ไม่จะเกิดกลางแมปมันจะเกิดกลางแมป
เกิดบ้านเล็ก
งั้นน่ะ
ฮะ
แต่ถ้ากางแผนว้าย
ต้องไปทำเสียงให้พี่ก่อน มาขอ เอาเสียงไปใส่ในช่อง
แล้วพี่รู้ไงว่าหลุมมันเกิดตรงนี้
แต่เฟซไม่เสร็จนะ
เออลืมเลยว่ะหน่อยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ก็คืออะไรอะทำเสร็จเมื่อไหร่อะแค่นี้
ทืบเครื่องไง จะยอมไหม
แค่กระทืบเครื่องเนี่ยนะ
เออในเกมเดียวนะแล้วเราไล่มันไงเราไม่ทืบเครื่องไง
เออ วาลาวาน จับชื่ออะไรที่มันดูแบบว่าไฮอินเตอร์มาก
เฮ้ยเขาไม่มาเปิดประตูจริงอ่ะ แล้วรอยประตูอยู่รอยนี้อะดิ
ตอนนี้ ใช้ แรม 12เนี่ยนะ
ดีดีดี
ไม่ได้เปิดอะไรเลย ใช้แรมไป12นะคะ
ผมขออนุญาตนะครับขอมุมสวยๆ เพื่อคนเดียว
CPU นิ่งร้อย จริง
ขออนุญาตนะครับ <laughs> เอ้าหัวหาย